วัสดีครับทุกคนวันนี้ก็ได้ยินข่าวว่า add-on Minecraft มันอัปเดตเนาะเป็น add-on อะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะอันนี้นี่นี่ราคา 280 บาท แต่ว่าวันนี้ผมได้ฟรี แล้วก็เอาเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับใครนะครับที่เข้ามาแล้วอยากหา แอดออน ใน Marketplace ก็สามารถเข้ามาใน Discord ได้ ถ้าไม่มีในแอดออน พวกนี้สามารถไปอ่านกฎพวกนี้ก่อน แล้วก็กดรับยศตรงนี้นะ แล้วก็ห้องนี้จะโผล่มา สามารถขอ แอดออน ได้ โอเค เอาเข้ามาแล้วก็ลอง นี่เอาเข้าเกมดู รอบนี้ผมจะไม่อันนี้เนาะ ไม่เอา achievement เนาะ มันสามารถเก็บ achievement ได้นะ แอดออน นี้ ผมก็เพิ่งมาใหม่นะ อันนี้ผมยังไม่รู้ว่าวิธีเล่นมันคืออะไรนะ Get start อ๋อ tutorial เฉยมั้ง โอเค tutorial เฉย ไม่น่ามีอะไร ผมลดช้าลงดูก่อน โอ้ดันสุดเลย สัก40แล้วกันนะ มันมีอะไรมั่งขอดูหน่อยสิ พวกโครงพวกไข่มันเพิ่มขึ้นมาไหม เฮ้ย นี่ไงเพิ่มขึ้นมา ขอดูหน่อยสิ กินอะไรนะ กินปลาใช่ไหมเมื่อกี้เห็นอยู่ เฮ้ยมึง นี่ โอเค แล้วก็ต้องการอ่านม้า อ่ะช่างมัน เอาไปค้นคว้าหาวิธีเล่นเอากันเอาเองแล้วกันนะ ผมก็มาแจกได้แค่นี้แหละ ก็มันมีเยอะแยะนะ สำหรับใครที่อยากได้ แอดออน นี่ก็ใต้ล่างคลิปแล้วกันนะ ก็ผมจะทิ้งลิงก์ Discord สามารถค้นหากันได้ ถ้าอยากได้ แอดออน อื่นที่ไม่ใช่ แอดออน นี้ก็ขอ request กันมาได้นะครับ พร้อมแจกเสมอเมื่อเธอต้องการ บ๊ายบาย